Trouble, trouble, trouble. Trouble, trouble, trouble. I knew you were trouble when you walked in. Trouble, trouble, trouble. I knew you were trouble when you walked in. Trouble, trouble, trouble.
Hello how to do it เฮ้ยตัวอะไรวะไอ้ ตัวอะไรเนี่ยเยอะแยะฮะ โอ้ยเยอะแยะเยอะแยะใช่ไหมเยอะแยะเยอะแยะ เดี๋ยวอืมเปิดครับ เยี่ยมเลยเฮ้ย มาแต่ไกลอ่ะอุ้ยทำไมอ้วนขึ้นวะ อือหือ อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น เฮ้ยแย่แล้วยังไม่ตายยังไม่ตายครับท่านผู้ชมครับมันตัวใหญ่มากครับอืม เฮ้ย โอ้ยอย่าพึ่งดิเฮ้ยเอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ย เอาประตูปิดเลย เดี๋ยว เออไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดเออ มีตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกครับ ผมเปิดแล้วครับ โอ้โอ้โห อืมยิงรู้อะโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เยี่ยมเยี่ยมโอ้โห เก่งครับ เออ เออ โหวิ่งวิ่งวิ่ง เร็วดิเฮ้ย อยู่ไหนวะไอตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่เหรอ เฮ้ยอุ้ยเห็บเกาะเห็บเกาะ เฮ้ย อืม นี่นี่ให้มันรู้เรื่องให้มันรู้เรื่องครับรู้เรื่อง รู้เรื่องเลย เดี๋ยวเดี๋ยว รู้เรื่องอย่างแรงครับ ไอตัวใหญ่เอ้ย ไม่สะใจไม่สะใจ เฮ้ย ไปหาของก่อน เลือดเกือบหมดครับเมื่อกี้ครับ อยู่ดีเจอมาตัวใหญ่ครับเพิ่งเจอเป็นครั้งแรกนะครับ อะไร one reload บวก one damage โอเคไป นี่ครับผมอัปเกรดปืนมาใหม่ครับ รู้สึกว่าหน้า อุ้ย อุ้ยขวานเลย โอ้โหข้างหลังมีครับ เห็บเกาะเห็บเกาะแป๊บนึงโอ้ย อืมยิงยิงพลาดโทษทีโทษที โทษที อย่ารีบอย่ารีบโอ้ย เอ้ยอย่ารีบบอกว่าอย่ารีบบอกว่าอย่ารีบ หัวหลุดหัวหลุดหัวหลุดอืม บอกว่าอย่ารีบไง เฮ้ย เอ้ยบอกว่าอย่ารีบรีบกันอยู่ได้ รีบรีบเหรอ ฮะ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 รีบเหรอรีบรีบรีบอืม เสร็จ เฮ้ย เบื่อพวกรีบเหรอครับ มันสุดยอดรีบเลยอะ ดูดิ เหลือแค่สองนัดก็รีบครับ ทำไมมันรีบอย่างนี้อ่ะ อันนี้ไงต่อน่ะ ทำอะไรครับ อุ้ยอุ้ยอะไรวะอ๋อ
Please report to Cradle Operations to remove the obstruction.
โอเคครับ เฮ้ย มันนะครับ
Guys, something's blocking the tram system.
ใกล้
Cradle Op should be nearby. You can see the tracks from there.
Thanks, Buckle. I'll check it out.
เยี่ยม เกม Dead Space ทำไมมันมันอย่างนี้วะ โหมี save เลยครับ โอ้โหนั่นมัน นั่นมันอะไรครับ โอ้ยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนี่ ทำไมทำไม โอ้ยโอ้ย โอ้โหเพิ่มเลือดเลยเออรีบรีบรีบเดี๋ยวเดี๋ยวอืมเออเอ้ยเอ้ยรีบรีบเหรอรีบรีบรีบ อืมรีบก็โดนอย่างนี้ดิรีบอ่ะ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรวะ อุ้ยอุ้ยปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยว เดี๋ยวไปสวนก่อน มันคือตัวอะไรวะ เฮ้ยหัวขาดครับ เฮ้ย ตัวอะไรไม่รู้ครับ อืมตัวอะไรฮะตัวอะไรฮะ โอ้โหรู้สึกว่ามันจะกัดศพนะครับให้ศพมันขึ้นมานะครับ อย่าเพิ่งขึ้น อย่าอย่าเพิ่ง ไม่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วใช่ไหมโอ้วิ่งวิ่งวิ่ง เออ ช้าเร็วๆดิเออเยี่ยม อะไรนี่ฆ่าไงวะ ใครมีใครมีวิธีช่วยบอกหน่อยครับ จะฆ่าไงครับ เฮ้ยเฮ้ยไอเห็บ ไอเห็บอยู่ไหนวะอย่ารู้นะ อุ้ยอุ้ยเห็บเห็บเห็บเกาะเห็บเกาะ ตายยังวะ คาที่ยังวะ เฮ้ย เพื่อความแน่ใจครับ โอเคเยี่ยม เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ตัวบักเอกเลยครับ เอ้ย ถึงกับเหนื่อยแล้วเนี่ย ร้อนอยากเปิดแอร์ ทำไมของเยอะจังวะ เออ เยี่ยมครับ โอเค ตกแต่งปืนนิดหน่อยครับ ตอนนี้ผมตกแต่งเป็นแล้วนะครับ อะไรอะ มันคืออะไรเอ่ย อ๋อ มีแค่ยิงรัวเหรอครับ แป๊บแป๊บ เฮ้ย อืม เยี่ยม อย่างแรงครับ โอเค add damage อืม damage ต้องแรง damage ต้องแรงครับ กับ อืม ขอตกแตกตกแตกแกะแงะ อืมอืมโอเค เฮ้ย ยัง โอเค ได้ อ๋อ เหมือนเดิมนี่หว่า ไม่มีครับ Add rate of fire เห็นว่ายิงช้า add clip add clip ครับ ตกแต่งคลิปครับ คลิป คลิปอะไร คลิป เอ วี ครับ เฮ้ย เคาะเร็วๆหน่อย เยี่ยม งั้นเลย เยี่ยมครับ อืม น่า อันนี้น่าจะแรงขึ้น โป้งเยี่ยม แค่โป้งแค่นี้รู้เลยครับว่า
Okay. I see the problem now.
แรง
Someone left a bunch of cargo on the tracks.
Can you clear it?
I should be able to. I'll get to that shuttle in aft section one way or another.
อะไรเนี่ย Stasis Charge อืม เยี่ยมจริงๆอ่ะ โอเค อืม หัวอะไรเนะครับ เฮ้ย ต้องไปดู ต้องไปดูเว้ย น่าจะเป็น น่าจะเป็นเกี่ยวกับปืนนะครับ ไม่น่าใช่ เฮ้ย อ๋อ กดผิด เฮ้ย อ๋อ โอเคครับ เฮ้ย อืม เยี่ยม เป็นอีกปืนหนึ่งนะครับ โอเค อืม ก็เหลือแค่อะไรนะ ยังไงวะ แล้วก็ อ๋อ ต้องทำให้มันเข้าหากันให้ได้นะครับ ใช่ปะวะ ก็ อืม มันทำไงเอ่ย เดี๋ยว ฟังเสียงหรือเปล่าวะ อืม ผมกำลังดูอยู่ครับ จะทำไงครับ ไอ้ อืม สมมุติทำอย่างนี้นะ เอ้า อะไรวะแล้วถ้าจะให้มันเข้ากันนี่คือ อ๋อ เริ่มเกตครับ อ๋อ ใช่หรือเปล่าวะ เอ้า อืม ขอเวลาทบทวนแป๊บหนึ่งนะครับ เอาตูดชนกันวะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงวะ เริ่มงงครับ เริ่มงงครับ อืม do not stack มัน มันใช่อย่างนี้เปล่าวะ ต้อง ต้องดูก่อนครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ต้องขอเวลาทบทวนแป๊บ โอเคครับ เริ่มเกมแล้วครับ อ่ะ อืม เฮ้ย ทำไมกล่องนู้นมีตัวอะไรอยู่ข้างในด้วยครับ อืม
Warning.
อะไรนะ ครับ
Fault in Bay four. Containment breach detected.
อุ้ย
Anomalies are present.
ไหนวะ
Please use caution.
โอ้โห อืม
Obstruction clear.
โอ้โห มันมีอ้วกครับ โอ้โห ไม่ตายเหรอ โอ้ยตัวอ้วกอีกตัวครับ เฮ้ย อย่าพ่นอ้วก อย่าพ่นอ้วก โอ้ยโอ้ยโอ้โห ยังเก่งครับ โอ้ย อือ วิ่งเลย วิ่งเลย จ้ำเลยครับ อย่าเพิ่ง ตายยังวะ โอ้โห ข้างหลัง ข้างหลังเลย ข้างหลังเลย อย่ารีบ อย่ารีบครับ อย่ารีบ <laughs> อะไรไม่ห่วงห่วงเก็บกระสุนครับ อย่ารีบโอ้โห ชุด อืม โอ้ย ผมอีอีอีอย่าอ้วกเลย อืมนึกเออเยี่ยม ทำไมเก่งจังวะ เก่งเหรอ โอ้โหซุปเปอร์เก่งครับ เฮ้ย อะไรมันจะอึดขนาดนี้เหรอครับ
Hey, Commander. You there?
เฮ้ย
If you're gonna ask about the cryo boxes, forget it.
เล่นไปเล่นมาเริ่มเจอตัวแปลกๆขึ้นแล้วครับ
Coffin deep.
ยิ่งแปลกเรื่อยๆแล้ว
You're freezing soldiers on the planet and stowing them in our cargo hold.
ครับเล่นไปเล่นมาเนี่ยครับ กับ เอ้ย
You know,
เฮ้ย โอ้โห ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วไม่รู้ แล้วไม่รู้แล้ว
I don't know much more than you do. It's the deep dig teams.
โอ้โห
They send them into that
เอ้ย
big hole and, well, when they come back, they
เฮ้ย
see something wrong.
โอ้โหลิฟต์พังครับ อ๋อหายพังแล้วครับ เออ โอโอเค โหที่เติมเลือดหมดครับ เมื่อไหร่ถึง checkpoint วะ
Doctor Edwards, can you come to Cradle Ops, please?
โอ้ที่เติมเลือดหมดแล้วโอ้โห progress save เลยครับ
Hey guys,
โอเค
running low on ammo.
โอเคครับถ้างั้น
Don't forget your kinesis module.
มีอะไรต่อ
I found this recording when I was stuck on Titan Station.
เออ เอา เดี๋ยวมีอะไรต่อขอเอาไว้ part หน้ากันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ใครวะ
Okay,
ใครวะดูก่อน
whoever sees this, listen up. You can use kinesis to pull blades off dead ones
ต้องดูครับ
and shoot it back at them.
เอ้ย
Watch. Watch.
ดูดู
Stayed alive three hours using this trick.
อ๋อ
You see? Just shoot it back at them.
โอ้เก็ตเก็ตครับ โอ้เก็ตแต่ต้องเจอศพก่อนครับ โอเค ที่เหลือก็เอาไว้เจอ part หน้ากันนะครับ บ๊ายบาย เย้เบเบ้